นี่ บักฟิล์มมันจะเปิดแฟลชสวนให้หยังล่ะ
เจ้าก็เปิด
มึงเปิดแฟลชสวนกูกูสิได้อันนี้จะบ่มันบ่ได้หยังนี่
เอา ได้ ใช่ไหม
กูบ่ได้ มันบ่ได้
ได้
มึงน่ะต้องได้ไหม
เจ้าแล้วไทยไหม
มึงต้องทายไหมมึงต้องปิดแฟลชบ่ได้นี่มันสิแกล้งแล้วนี่
ข่อยมันมืดว่ากันน่ะ
โอ้ย
ใหญ่ๆไปจ้ะ ไปจ้ะข้างหลัง
ใช่ล่ะ
ประมาณไหนบัดนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นซอยเปี่ยวนะครับผมที่ คนเพ่นพ่านเยอะมากอันนี้ก็
ซอยไงครับซอย
อันนี้ก็แฟนผมเองนะครับ
ฮะใครแฟนที่ฟุกเหรอ
ฮะ
ใครแฟนที่ฟุกเหรอ
ไม่บอก อย่าหลอกถาม โอ้ย
เธอมีคนกางเต็นท์อยู่แน่ๆเลย
โอ้ย
เยาว่า
ไว้ไปปะอะอื้อกันแล้วใช่ไหม
อะไรป้าป้าอื้อ
ว่าโยตัวส่งแตก
บอกฟิล์ม
มาเรียกเป็นยังโทสที่แตก
ฟิล์ม ฟิล์ม
ไอพี่มันนะ
ฮะ
ไอ้พวกมันว่าไอ้พวกแท้ๆเลย
ไอ้พวกไม่นั่งแตกว่ะ
กูยังบ่ทันหูอยู่ว่าสวมอยู่ไสนี่
เจ้าไม่นั่งแตกมันวะ
เอ้ย
มาแล้ว
แน่ๆเลย ไม่ปะปามคนเล่นเยอะแล้ว
นั่นมันเฮียงลาง อันนี้เต้นไฟนี่
ฮะ
เต้นไฟนี่
บอกข่อยตกใจรูปนี่
เออ ว่ามันบุกฟิล์ม
คือว่าเอาจะว่า
มันก็ยิ้มคือบุกฟิล์มเหรอวะ
คือว่าจะว่า
คือ
เนี่ยไปได้ว่าโอ้ยสั่งตัวนี้
เออ
อ่านชื่อเขาแม่
คือยิ้มคือบุกฟิล์มเหรอวะ
จะเบิ่งรูปอ่านชื่อเอา
อ่ะ
จะเบิ่งรูปอ่านชื่อเอา
ช้างจักรพันธ์
ช้างจักรพันธ์
โอ้ยเลี่ยงอยู่ได้หนิ
ลำเพลิน OFFlCAL
คนจะเฮ็ดรูปเราจะ4 ปีที่แล้วเขาให้
เพิ่งได้
ง่าย
รูปตั้งแต่4 ปีที่แล้วบ่ฟิล์ม
เพิ่งได้แล้วเพิ่งได้
โอ้ พอก็ว่าอยู่มันเต้นไผว่า
ก็ตาแค่รูป
เออ
จะเบิ่งรูปนี่ตามรูป
นี่มาเบิ่งตัวจริงบัดนี้
ตัวจริงดิ วาย
กูกับบังคับผมแล้วเนาะ
บ่นัด
ว่านับ
ไอ้กันนี่บ่มีนัด
ให้กัน
อยากเบิ่งตัวจริงเบิ่งรูปนี่
ไม่มีนัด
มันคน
เต
เดียวกันมั้งเหนียว
หมอนมันเป็นคนเดียวกันเลยสั่ง
รูปนี้นะเขาไปเอกฟุกเนี่ย
คนละคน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 
เหมื อนอันเอียงก็คิมจองอึน
ไม่ยัง ยัง เฮ้ยโอ้นี่
บ่เคยเห็นรูปนี้เคยขึ้นพ่ออัน
ไผ
โคโซกันระเบียบ
โอ้สุกระเบียบ
คือ
เออว่ะเอออันนี้คือช่วงพีคๆมันว่าไอ้สร้าง
ฮะ
ช่วงพีคๆมันว่า
ช่วงบ่พีกปานใด
ผู้ใดดิ
เอาบ่
เอาผู้ใดดิ
บ่พีกปานใดเป็นซอสมะเขือเทศอยู่
ว่านี่ผู้ใดนี่
เอาบ่ อันนี้ดิแดงๆนี่ไหม
นี่ดิรูปเป็นแดงผู้ใด
แดงๆกับช่วงนี้ล่ะช่วงเดียวกัน
ช่วงใกล้ๆกันดิบ่
ใกล้ๆกัน มันเลยตลกบ่
แม่น
แต่ว่าชุดดำลาวก็มู
สไปแดง
ชุดดำก้อนมู
โอ้ชุดอันชุดเพชรสีดำนี่บ่
ชุดดำก้อนมูอยู่
ก่อนหมูอยู่ชุดตีใส่เท่าซุมือนี่บ่ไอ้สร้าง
วันนี้คนละไล่
คนละโต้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 
อ้าวบ่คนละคนละคนละ
ไปเนี่ยจักบาทเนี่ยไปหาอาบน้ำคนยัน
ไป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 
ไปหน่อยครับ
ตัวนั้นเพชรเต็มตัวนี้เพชรครึ่งหนึง
อะไร
เอ้า
โอ้ย
กูเบิ่งตุ๊กตานี่มึง้บ่ายบ่กูเบิ่ง
โอ
เอาตี
ตุ๊กตาฟิล์ม
โอ้โซตุ๊กตาเตี๋ย
กูส่องตุ๊กตา
เสียใจด้วยค่ะตัวนี้ไม่มีนมแล้ว
เออ
โอ้ตุ๊กตา
เออ กูส่องตุ๊กตา
โอ้ตุ๊กตาเนาะ
เออ ตุ๊กตาใส่หมวก
ฮะ
ใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวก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 
โอ้ยเนาะ
เออตัวตุ๊กตาคืออ้วกไว้แท้
หวังคือ
นี่มันต้องมานี่เต้นนี่จะแจ้ง มันต้องเอาอันแนวนี่แบบนี้
เต้นนี่แจ้งแจงเนาะมันต้องเป็นสีขาวด้วยห้อง
แม่นทั้งใน นี่พอเบิ่งเตี้ย
มันจังแจ้ง
ตามจริงมีสามดวงเลยได้ไฟโฮงเบอร์เลยพร้อมไทยโปสเตอร์
เออ บ่นี่อันนี้แม่เอาต้องหาซื้อผ้าแนวนี้มาใส่
แต่ว่ามันหนาหนักอีหลี
หนักบ่
หนักบ่ครับ
กะเอา
ไม่หมายถึงเต็นท์น่ะนะ
ผ่านี่นะแห้งแบบว่าง่ายไปพอแบกเป็นผ่าหนึ่ง
เถอะ
เต็นท์เนาะ
เลยดิ รอแบบผ่าธรรมดามันคือแบบ กลัวมันคือเบากว่า
แต่ว่าอันนี้มันกับทนไง
อืม
ทนกันคนพร้อม
อืม
โอ้อีโคก็ได้ เอาหอมหน่องแม่เป็นยังไง
อืม
โอ้ยหน่องไส้เนาะ
อืม
ใจน้องรัก
อืม
หอมน้ำแม่น่ะ
หอมก็ไม่จุก มันเมาอยู่บ่
บนนอกบนนอกบนนี้บนนอก
ข้าวหอมหน่อยนึงว่าหัน
ว้าย
ข้าว
จ่ายมาหน่อยนึง
เออจ่ายเงินพร้อมเด้อ
โอ้ย
อย่างนะมึงอย่าวุ่นวายฉันมาแต่อย่าวุ่นวายเดี๋ยวมึงจะเป็นคือเก่ากูบอกเลยอยู่อย่าวุ่นวาย
มาพี่ปิดคลิปก่อน
อย่าปากอย่าตี
ฮะ ครับผมคลิปนี้อยู่สนีครับผมบ๊ายบายครับ
ปิดคลิป
เมายังหลายเมื่อย
บัว ตอนนี้เศร้าดีแล้วเนาะ
ซาดิสโอ้เศร้าดีแล้ว
เศร้าดีเศร้าดีแล้วเป็นคนเป็นซัวแล้ว
ซาดิส
ได้อยู่
ฮะเป็นซัวแล้ว
เศร้าดีเศร้าดีแล้ว
ซาดิส
เศร้าดีก็กลายเป็นซัวตัว
เออโอเค
แมน
เออ
โอเซ
เศร้าดีก็เลยกลายเป็นซัว
แมน
เศร้าดีก็เลยกลายเป็น
เศร้าดีเลยกลายเป็นซัว
ไป
หายดีแล้วไป
ไปเถอะเจ้า
เออ
เจ้าไป
ไป ไปก็เลิกสิไปอีกแล้ว เอารถก่อน
ต้นยายของนะยายของน้อง
นะครับพี่น้องครับผม เฮ้ย ทายอีกแล้วกูป่ะนี่ หม้อห่อแนวทายอีกแล้วป่ะนี่ ทายเข้าไปป่ะนี่โอ้ย
ร้อยละ10
บ่ อันนี้ไหมนี่คุยนำได้บ่นี่
นอนแล้วนอนตดปุงปุงอยู่
โอ้ย
มันสูงเปื่อยคือคุณวะ
ไกลมากเลยนะ
ไกลอะเนาะ200กว่า
คุณวะ
บ้านสงเปลือยก็มีอยู่อุดรไง
มันมีหลายหลายแห่งอยู่ขอนแก่นก็มี
มันมีหลายหมอง แมนอยู่ขอนแก่นก็มี
ขอนแก่นก็มี
ผ่านขอนแก่นไหมนี่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
บ้านมันลัดไปเลยตัวนี้
แม่มันลัดไปขึ้นไปพุ่นเลย
ขึ้นไปเลยเลย
อืมมีสองเส้นเขาหนองบัวก็ได้เขานี่ก็ได้
เอาน้องบัวอยู่ไปสอด
ไปสอดหมองจุดหมายมัน
อืม
บอกว่าไปสอดอัน นี่ยวนว่าปี
โอ้ย สิไปบ้านแพงจะบ่ไปสอดว่าปี
บ่แก่ดำน้องบัว
ไปเล่ากันเนาะ
เหี้ยว่า
เอาว่างดึง
เออว่าวันที่20ว่างนี่ว่า
แต่ว่าไปอยู่ไปเล่าเชียงคานแล้วขามไปเล่าเลย
ฮะ
เชียงคานแล้วขามไปเล่าเลย
แม่นเชียงคานแล้วก็ลาวเลย
ไปเล่าสุกจักบาท
เบิดโอ้ย สำหรับซุมอ้ายก็เบิดหลายอยู่เดะ
บ่บ่เบิดเบิด
พี่มาแข่งกับหนูเลย
บ่จักบาท
อิหยัง
ใครจะหมดเยอะกว่ากัน
บ่แม่นสำหรับซุมอ้ายนั่นคันเบิด1,000นี่ถือว่าหลายแรงแล้วเดะของอ้าย ซุมื้อนี้บ่กล้าตีงคิงใช้เงินเลยยังว่า
บ่ก็ บ่มันมีรถเหมามื้อนั้นเหมาไปจักบาท
สมพ่อเนาะเพิ่นพากันถ่ายคลิปแต่นั้นวันใบ
400
แม่นอันนี้คือ
ร ถอัน
เงินรายได้พิเศษเดะนี่
รถข้ามไปลาวก็30 บาท
ได้เยอะไหม
เอารถเราเข้าไปนั่นบ่
ไม่เอารถ
บ่หมายถึงเรานั่งรถไปลงลาว
เอาบ่
มันมีรถบัสเขาบ่ให้เอารถเราไป
โอ้เขาบ่ให้เอารถเข้าไป โอเคเดี๋ยวจั่งคุยกันหลังไมค์ซั้นน่ะ
ได้รายได้ดีอยู่บ่
บ่
คือตอบอย่างบ่คิด
อืมตอบแบบบ่คิดเลยเดี๋ยวจั่งคุยกันหลังไมค์โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับผม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับ